เรียนเชิญท่าน สาธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านสสอนะครับเกรียงไกรแฝดด่านกลางครับได้กล่าวมุทิตาจิตนะครับกับ ท่านจะเรียกว่าพี่นวลพี่นวลนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ท่านผู้บริหารนะครับแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับและก็คนสำคัญคุณพี่นวลนุชใหม่นะครับพี่ที่น่ารักของผมนะฮะ จริงๆวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ให้เกียรติผมมาร่วมงานเกษียณของคุณพี่นวลนะฮะผมเองมีความตั้งใจอยากจะมานะครับเพราะว่าพี่นวลเนี่ยนะครับ ผมมาทำงานที่นี่ได้10 เดือน นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่มาเนี่ยนะครับพี่นวลเป็นพี่ที่น่ารักมาก นะครับได้ร่วมกิจกรรมได้ทำงานด้วยกันหลายครั้งนะครับทุกๆครั้งที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับรู้สึกว่าพี่นวลเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารัก นะครับมีความอบอุ่นนะครับแล้วก็ให้ความ สนิทสนมให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วทุกๆครั้งที่มาเนี่ยนะครับพี่นวลจะมีของที่ระลึกของฝากเสมอนะครับได้ปลาทูติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกครั้งนะฮะที่มาทำกิจกรรมที่นี่ นะครับก็รู้สึกว่าพี่นวลนะฮะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ สูงมาก นะครับในระบบงานสาธารณสุขนะครับวันนี้ที่ท่านจะต้องเกษียณไปเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งคือเสียดายแหละเสียดายผู้ร่วมงานที่ดีเสียดายคนที่มีคุณภาพนะครับแต่ก็มีมุมหนึ่งเนาะที่บอกว่าก็ดีใจกับพี่เขาตรงที่พี่เขาจะหมดภาระหมดความยุ่งยากแล้วเพราะว่าระบบราชการปัจจุบันเนี่ยก็ยุ่งยากพอสมควรเนาะกว่าจะผ่านสักหนึ่งงานสักหนึ่งเรื่องเนี่ยนะดูมีความยุ่งยากวุ่นวายนะครับเนาะวันนี้พี่นวลจะ ได้หยุดพักการทำงานนะครับที่เหนื่อยล้ามาเป็น 10-20 ปีแล้วเนี่ยนะครับก็ดีใจกับพี่นะครับแล้วก็หวังว่าชีวิตหลังเกษียณของพี่นวลเนี่ยนะครับน่าจะเป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับ มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีเงินทองที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายในอนาคตต่อไปนะก็คงไม่มีอะไรนอกจากให้พี่นวลมีความสุขมากๆหลังเกษียณครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอสูงเนินนะครับท่านสสอเกรียงไกรแฝดด่านกลางนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มากล่าวมุทิตาจิตนะครับกับผอนวลของเรานะครับลำดับถัดไปครับ ก็ได้ครับจะได้สวยๆนะครับ ถ้าเห็นแถวเดินทยอยกันมาได้นะครับทยอยมาได้เลยเดี๋ยวหลังจากนั้นผมก็จะมีการเปิดเพลงนะครับคลอไปนะครับให้ทุกท่านรับประทานอาหารนะครับ
เส เส เท ละพร มาไกล สอนห้องห่วงห่วงหา คอยจักเชิญคอยจักเชิญขวัญเจ้า ให้เข้ามาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย